ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ในสายตาของครอบครัวเบไกการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าคาร์รุ่นใหม่นั้นเป็นเพียงการพับและยืดที่ง่ายที่สุด ห้องโดยสารทั้งหมดถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าลำตัวล้อทั้งสี่ได้รับการรองรับโดยโครงเหล็กสามเหลี่ยมสองอันซึ่งกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าขาและกรงเล็บเหล็กคู่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ในแชสซีมักถูกยืดออกไปทั้งสองด้านของห้องโดยสารซึ่งสร้างสิ่งที่เรียกว่าแขน นอกจากนี้ส่วนหน้าของคาร์รุ่นใหม่และเครื่องสแกนไฟสีเหลืองในเวลาเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงจะหมุน เก้าสิบ องศาเพื่อหันไปข้างหน้าสร้างสิ่งที่เรียกว่าใบหน้าและดวงตาและอาวุธและอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของมันยังกระจุกตัวอยู่ที่ไหล่ด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่แปลกที่สุดคือไม่ว่าคาร์รุ่นใหม่จะอยู่ในรูปแบบรถยนต์หรือหุ่นยนต์ห้องโดยสารทั้งหมดสามารถรองรับคนขับได้เพียงคนเดียว เมื่อโรเจกคิดว่าเขาได้ทำให้คาร์รุ่นใหม่สงบลงแล้วเขาก็หันหลังกลับและจัดให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไปไล่เคิร์ตกลับมา แต่ทันทีที่โรเจกหันกลับมานิวคาร์ก็กลายเป็นหุ่นยนต์โดยหันหลังให้เขาโดยไม่ส่งเสียงใดๆจากนั้นนิวคาร์ก็ใช้ประโยชน์จากความไม่พร้อมชั่วขณะของโรเจกและใช้กรงเล็บเหล็กคว้าอีกฝ่ายไว้แน่นตรงหน้าเขา คาร์ปล่อยฉันเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของคุณคุณทำแบบนี้ไม่ได้โรเจกซึ่งถูกนิวคาร์รัดแน่นพูดด้วยสีหน้าเจ็บปวด ถูกต้องแล้วคุณเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของฉันดังนั้นตราบใดที่คุณและฉันเป็นหนึ่งเดียวกันคำสั่งของฉันก็คือคำสั่งของคุณ ด้วยวิธีนี้ฉันจะไปฆ่าเคิร์ตซึ่งเป็นคำสั่งโดยตรงของคุณทันทีที่เสียงนั้นหายไปนิวคาร์ก็ยัดโรเจกเข้าไปในรถแท็กซี่ของเขาและมันยังสอดสายส่วนอิเล็กทรอนิกส์สองเส้นเข้าไปในสมองของอีกฝ่ายด้วยด้วยวิธีนี้โรเจกและนิวคาร์หนึ่งคนและหนึ่งรถคันได้รวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง อัจฉริยะแห่งตรรกะนี่เป็นอัจฉริยะแห่งตรรกะอย่างแน่นอนสำหรับการกระทำของคาร์คนใหม่ครอบครัวโบไกต้องยกนิ้วให้ หลังจากรวมร่างกับโรเจกคาร์คนใหม่ได้ฆ่าคนในห้องทดลองด้วยอารมณ์ดีก่อนจากนั้นก็กลายเป็นรถและออกไล่ล่าเซียวไมและเคิร์ต ดังนั้นความทรงจำของเคิร์ตจึงถูกทำให้เป็นกลางโปรแกรมอะไรของคาร์คนใหม่คาดว่าความทรงจำเหล่านี้จะทำให้เขามีอิสระและหยิ่งยโสมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกันเนื่องจากความสามารถส่วนใหญ่ของเคิร์ตถูกถอนการติดตั้งความเร็วสูงสุดจึงถูกจำกัดอย่างรุนแรงแม้ว่าเซียวไมจะเหยียบคันเร่งจนสุดแล้วความเร็วสูงสุดของมันจึงอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นด้วยเหตุนี้ภายใต้การติดตามอย่างต่อเนื่องของคาร์คนใหม่มันจึงตามทันเซียวไมและเคิร์ตได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเคิร์ตคุณกลัวความตายไหมเซียวไมถามเคิร์ตหลังจากเห็นร่างของคาร์คนใหม่ในกระจกมองหลัง ไมเคิลฉันแนะนำให้หลีกเลี่ยงคาไปก่อนหลังจากที่ฉันฟื้นพลังทั้งหมดแล้วเราจะไปสู้กับเขาเคิร์ตเสนอแนะอย่างมีเหตุผล เคิร์ตตอนนี้คาหยุดไม่อยู่เขาไม่ยอมให้เวลาคุณฟื้นตัวฉันขอโทษขณะเปลี่ยนเรื่องเซียวไมก็กระแทกพวงมาลัยอย่างรุนแรงและเคิร์ตก็เผชิญหน้ากับคาคนใหม่ทันทีเมื่อเห็นเคิร์ตเดินเข้ามาหาเขาคาก็เปลี่ยนร่างเป็นหุ่นยนต์ทันทีจากนั้นอาวุธต่างๆบนไหล่ของเขาก็ยิงใส่คู่ต่อสู้อย่างรุนแรง แต่ในท้ายที่สุดคาคนใหม่กลับกลายเป็นปรมาจารย์ด้านการร่างภาพตัวจริงและพลังยิงทั้งหมดก็ถูกกับร่างของเคิร์ตและล้มลงบนถนนทั้งสองข้าง ด้วยวิธีนี้คาคนใหม่ไม่เพียงแต่ไม่โดนเคิร์ตแต่เมื่อคู่ต่อสู้ขับรถไปข้างหน้าคู่ต่อสู้ก็ใช้การ drift แบบหางตามการควบคุมอันชาญฉลาดของเซียวไมเพื่อโจมตีขาข้างหนึ่งของมัน หลังจากถูกท้ายรถของเคิร์ตกระแทกเข้าที่ขาซ้ายนิวคาก็เซและเกือบจะล้มลงบ้า เอ้ยใครเป็นคนคิดไอเดียโง่ๆนี้ขึ้นมาทางห้องโดยสารของนิวคาร์นั้นหนักมากจนต้องใช้ท่อเหล็กหกท่อที่ไม่หนาเท่าแขนของผู้ชายวัยผู้ใหญ่มาทำเป็นโครงเหล็กสามเหลี่ยมสองอันเพื่อรองรับร่างกายส่วนใหญ่ ด้วยวิธีนี้นี่ไม่ใช่โครงสร้างที่ไม่มั่นคงที่สุดที่มีส่วนบนที่หนักเหรอใช่หากมนุษย์เติบโตขึ้นมาในลักษณะนี้ทักษะร่างกายส่วนล่างของคนคนนี้จะกลายเป็นข้อบกพร่องทางร่างกายที่ร้ายแรงที่สุด ตามที่คาดไว้เมื่อเซี่ยวใหม่รู้เกี่ยวกับจุดอ่อนของซินคานี้เขาก็ขับรถเคิร์ดอย่างประมาทและโจมตีขาของคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามซินคาก็เป็นหุ่นยนต์ที่รู้วิธีเรียนรู้เช่นกันเมื่อมันค้นพบเจตนาของเซี่ยวใหม่มันก็ใช้กรงเล็บเหล็กสองอันเพื่อป้องกันไม่ให้เคิร์ดเข้าใกล้ขาของมัน ภายใต้การโจมตีของกรงเล็บเหล็กของซินคาร่างกายของเคิร์ดได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องแต่ภายใต้การโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าของคู่ต่อสู้เซี่ยวใหม่ค่อยๆค้นพบว่าตัวจับด้านหลังของเคิร์ดดูเหมือนจะใช้งานได้ ต่อมาเคิร์ดซึ่งไม่สามารถบินขึ้นด้วยเทอร์โบได้พบความลาดชันประมาณ สี่สิบห้า องศาภายใต้การควบคุมของเซี่ยวใหม่จากนั้นทั้งสองก็ใช้ความลาดชันนี้เพื่อแสดงฉากต่อหน้าซินคาโดยหมุน เจ็ดร้อยยี่สิบ องศาในอากาศและลอยอยู่ข้างหน้ามันเมื่อนิวคาร์กำลังจะใช้กรงเล็บเหล็กของเขาเพื่อโจมตีเคิร์ดที่ตกลงบนพื้นเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าตัวจับด้านหลังของคู่ต่อสู้ได้เกี่ยวกระจกหน้าต่างของรถแท็กซี่ของเขาไว้ที่จุดหนึ่งในตอนที่นิวคาร์ต้องการกำจัดตัวจับเซี่ยวใหม่ก็เหยียบคันเร่งของเคิร์ดอย่างแรงจากนั้นด้วยแรงฉุดอันทรงพลังกระจกของนิวคาร์ก็ฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไมเคิลคุณเป็นคนขับพิเศษของฉันเราสองคนสามารถอยู่ยงคงกระพันได้เมื่ออยู่ด้วยกันขณะที่เสี่ยวหมากำลังจะขับรถเคิร์ดไปชนนิวคาร์เขาทำเสียงคล้ายกับกำลังสวดมนต์อยู่ ขอโทษนะคาร์ฉันมีคู่หูของตัวเองแล้วเสี่ยวหมาเหยียบคันเร่งของเคิร์ดและใช้ทางลาดอีกครั้งเพื่อพุ่งชนกลางตัวรถของนิวคาร์ซึ่งกระจกหน้าต่างฉีกขาดภายใต้แรงกระแทกอย่างรุนแรงของเคิร์ดนิวคาร์ระเบิดโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดกีดขวางใดจากนั้นชิ้นส่วนของมันก็ร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับไฟ หลังจากชนเข้ากับตัวของนิวคาวตัวของเคิร์ดก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเช่นกันดูเหมือนว่าจะถูกบีบด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิก ไม้ตัวน้อยลงจากเคิร์ดและพบโรเจคสมิธซึ่งสูญเสียแขนขาไปในกองเศษซากที่ถูกเผาไหม้ ไมเคิลฉันขอโทษฉันแค่อยากช่วยชีวิตทหารฉันไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครในพวกคุณหลังจากพูดคำพูดสุดท้ายที่ค่อนข้างสมบูรณ์โรเจคซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสก็หลับตาลงตลอดกาล บางทีความตั้งใจเดิมของโรเจคอาจจะดีแต่เบื้องหลังเขานั้นมีคนตัวใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนที่มีเจตนาไม่ดีดังนั้นการกระทำต่อเนื่องของโรเจคจึงเต็มไปด้วยความชอบธรรมไร้ทางสู้และถูกใช้เป็นอาวุธโดยคนอื่นแต่ทั้งหมดนี้ได้มาถึงจุดจบชั่วคราวด้วยการตายของเขา ใช่แล้วไม่มีการขาดแคลนคนทะเยอทะยานในโลกใบนี้ดังนั้นอาวุธสุดยอดอย่างนิวคาจะยังคงผลิตต่อไปในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่หลงใหลอย่างโรเจอร์ ที่ถูกคนใหญ่คนโตบางคนใช้และจะยังคงต่อสู้เพื่อจุดประสงค์ประเภทนี้ต่อไป